ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้ามาเล่นในเกมค่าย PG กันอีกเหมือนเดิมเลยนะ ชื่อเกมว่าเนโกะนำโชคนะคะ หรือเรียกอีกชื่อว่า Lucky Neko นะทุกคนเกมแมวของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พกทุนมาที่ 200 บาทนะ เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นด้วย bet 20 บาทเลยก็แล้วกันนะคะ มาลุ้นกันว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่านะทุกคนไปเริ่มเลยนะ ตัวคูณมาว่ะ มันก็ยังได้อยู่นะ bet 20 บาท ไหลยาวไปค่ะทุกคน ยังไหลให้อยู่ เอาสิโอ้โหโคตรปัง bet 20 642 บาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไปต่อเลย เปิดแรกมาก็ปังเลยนะคะ ไหลให้เราแบบรัวๆเลยนะทุกคน แม่งโคตรสุดยอดดูดิ อย่างชอบไปต่อเลย แม่งโดนใจทุกคน โหดูไหลมายาวๆอ๋อ feature เข้าทุกคน โอ้โหเพิ่งสังเกตโหเอ้ย รอบสองมา feature เข้าเยี่ยมยอดพระเจ้าจอร์จ ไปต่อเลย ขอแบบปังๆหน่อยเร็ว แมวน้องแมวเข้า โอ้เงียบกริบ ตัวคูณมาที่10แล้วนะคะตอนนี้ นี่แหละ ไหลยาวต่อไปเลย170อีก5หมุน โอ้ตัวคูณมา โอ้โหเงียบกริบทุกคนมาแต่ตัวคูณเอเข้าอู้600เอาดิ672 บาทไปต่อเลยนะคะเหลือ2หมุนสุดท้าย ตัวคูณมาอย่างเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ย อู้ทุกคนเลยโถยอุ้ยยังมีลุ้น มันจะเข้าให้อีกหรือเปล่า เข้าเด้อขอร้อง <laughs> ก็ไม่เข้านะ576 บาท ก็ถือว่าไม่เลวนะทุกคน 1,658 บาทด้วยเบ็ดที่20 บาทก็ถือว่าดีอยู่เด้อเดี๋ยวจะมาเริ่มปรับเบ็ดดีกว่าเป็นที่30 บาทเลยก็แล้วกันนะคะหมุนต่อไปเลย เอมาด้านหน้านั่นแหละโอ้โหเต็มแผงไม่ดิ ตัวคูณ ตัวคูณต่อ ยาวไป อุ้ยโอ้โห1,200อุ้ยแมวอุ้ยน้องแมวด้านหน้าน้องแมวไม่เข้า เครื่องน้องแมวจริงๆเลย1,389 บาท รอบนี้แม่งอย่างปัง เอาดิต่อ ยาวไป เงียบกริบฟีเจอร์มาให้2ตัวนะเมื่อกี้นี้ โอ้ ระบบนี้สุดยอดโอ้โหปัง โอ้เสียดายตัวคูณไม่มีว่ะ เอาดิไหลยาวดิ อะไรแดงๆเนี่ยเข้าดิเข้าดิ นั่นแหละโอ้โหลุ้น โหทุกคนฟีเจอร์เข้าให้อีกแล้วนะที่10หมุนมาลุ้นกันว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่า ว่าวไปหนึ่งรอบนี้เข้า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะยังจ่ายให้อยู่อะซูชิมา โอ้โห10เยี่ยม มาต่อเลย ซูชิด้านหน้า โอ้โหซูชิไม่เข้า กัดฟันรอแล้วนะ อีก6หมุนอุ้ยรอบนี้ โอ้โหตัวคูณ 10คูณ12เงียบกริบเลยทุกคนมาแต่ตัวคูณ เนี่ยโอ้โห1,800 บาท เอาดีรอบนี้ 1,800 บาทนะคะไปต่อเลยอีก3หมุน มาลุ้นกัน3หมุนได้เปล่า ซูชิกับใบพัด เนี่ยซูชิกับคิว เคเข้า โอเคเอมา3,741 บาทเนี่ยที่ต้องการฟีเจอร์แบบนี้ที่ต้องการโถเอ้ย โหจะหมื่นแล้วทุกคนเอาว่ะแม่งโคตรเอาอ่ะ รวมเป็นที่ 5,199 บาทนะคะเดี๋ยวหมุนต่อเอ้ยซื้อฟีเจอร์กันดีกว่าทุกคนด้วย bet ที่30 บาทเลยนะคะมาลุ้นกันว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่า bet 30 บาทนะคะจะเป็น 2,250 บาท ไปซื้อเลยนะคะมาลุ้นกันว่ามันจะจ่ายให้เราไหมหรือว่าจะคืนทุนไหมหรือจะ ขาดทุนนะคะไปลุ้นกัน เริ่มเลย ตัวคูณอันดับแรก โหตัวคูณบางแบบปังมากโอ้โห14โอ้จ่ายให้อยู่ว่ะ นั่นแหละยาวไปยาวไปคิวมา โอ้โหเจเข้า เจตรงกลางไม่เข้านะ ฟีเจอร์มาที่2ตัวโหเสียดาย นี่แหละโอ้โหปังว่ะ จะได้ทุนคืนหรือเปล่านะคะ 1,032 บาทอ่ะไปต่อเลย รอบนี้โคมไฟไม่เข้าด้านหน้า ยังจ่ายอยู่คูณ20ไปดิ วิทุกคนได้ทุนคืนแล้ว ตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วนะคะรอไอ้4หมุนเนี่ยขอให้เป็นกำไรนะกำไรแบบปังๆเลยนะคะไป ต่อเลย เนี่ยกำไรเรามาเรื่อยๆ ขอหน่อยขอหน่อย รู้สึกว่ากำไรเราจะเงียบกริบเลยนะ อีกนิดเดียวเอง โอ้โหจ่ายให้หน่อยเถอะอีกหน่อยเข้าไหม ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเราได้กำไรมานิดหน่อยนะทุกคนก็ยังดีกว่าเสียทุนเสียขาดทุนนะคะ 2,973 บาทก็ถือว่าได้อยู่เด้อไปต่อเลย ไม่ซื้อแล้วฟีเจอร์ กลัวขาดทุนทุกคน ดีนะมันยังให้ทุนเรากลับมาเหมือนเดิมกำไรนิดๆ780 บาท ตอนนี้เปอร์เซ็นต์มันกำลังขึ้นนะคะเดี๋ยวจะมาปรับ bet ไปเลยที่50 บาทเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าเราได้กำไรมาแล้วไป ไม่ต้องไปกลัวนะคะตอนนี้กำไรมาฟีเจอร์โอ้ฟีเจอร์เข้าทุกคน โอ้อย่างปังอ่ะ10หมุน เพิ่งซื้อไปเข้ามาให้อีกแล้วโห อย่างปังเลย ตัวคูณเข้าอันดับแรกนะคะ ซูชิ ขอเข้าแบบเน้นๆหน่อยเร็ว เคเข้า แล้วก็เงียบไป อีก4หมุนมา รอบนี้ตัวคูณเข้า ตัวคูณก็ยังเข้าอยู่ นี่แหละ จ่ายมารัวๆเลยนะคะ จ่ายมา โอ้ เข้าแต่ตัวคูณทุกคน ขอแบบเน้นๆหน่อยเนี่ย ตัวคูณเยอะๆแบบเนี้ย เต็มแผงไปดิ เนี่ย เคเข้า เนี่ย 1,400 โอ้โห อย่างชอบ โอ้โห โคตรอย่างชอบ ยังจ่ายอยู่อ่ะทุกคน โอ้โห รอบนี้ 3,120 บาท โอ้โห หมุนสุดท้าย โอ้ หมุนสุดท้ายไม่จ่ายให้ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ 4,680 บาทรอบนี้ เยี่ยมยอดเจ้าจอร์ด ไปหมุนต่อเลยนะคะ ยังได้เรื่อยๆนะ อย่าบอกนะ เพิ่งหมดไปจะเข้าให้อีก นั่นน่ะ แหม เพิ่งหมดไป อ่ะ ก็ได้มาอีกแล้วนะคะ <laughs> น่ากลัวจริงๆเกมนี้ กะจะเข้าก็เข้านะคะทุกคน กะจะกินเราก็กินเรียบเลยนะคะ อุ้ย เอมา โอ้โห เอไม่มาทั้งหน้าทั้งหลังเลยทุกคน มาแต่ตัวคูณ อุ้ยมันจะไม่จ่ายให้จริงๆเหรอวะ อ่ะ ใบพัดมา เยี่ยม รอบนี้ 2,520 บาททุกคน ไปต่อเลย2หมุน เอ้ย ใบพัด โอ้โห 2,700 โอ้แม่งโคตรปัง 2,700 นี่แหละที่ต้องการทุกคน ตอนนี้กำไรเรามาแบบปังๆเลยนะ 20,000 แล้วอะ ทุนเรานิดๆหน่อยๆอะ เอามาลงทุนที่200 บาทนะคะ เปอร์เซ็นต์มันกำลังมาเราก็ต้องเอามาลงทุนสักนิดหน่อยนะทุกคน ค่าขนมนะคะ 5,480 บาท อ่ะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะทุกคน ถือว่าเราได้กำไรมาเยอะมากแล้วนะคะ 20,000 กว่าบาทนะทุกคน รวมกับทุนของเราแล้วก็โอเคอยู่นะคะเกมนี้ Lucky Neko นะคะ อยู่ในเกมค่าย PG นะทุกคน ใครอยากลองก็เข้าไปตามกันได้เลยนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ